สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกจะไม่เหมือนกับของไทยนะ และย้ำเหมือนเดิมทุกครั้งเลยค่ะว่าคลิปแบบนี้มันไม่ใช่คลิปดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นคลิปแบบ general reading เป็นพลังงานรวม อยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มา แต่จะให้คลิปแบบนี้ตรงกับชาวพิจิกทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นนะคะ ดูแล้วถ้ารู้สึกว่าตรงมาก ตรงน้อย ไม่ตรงเลย เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเป็นไวส์เวอร์ซ่า อะไรเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้หมด ดังนั้นนะคะ เข้ามาชมไว้เป็น guideline รับชมไว้เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งก็ได้เนาะ อย่ามาอิน อย่ามาเครียดกับมันเยอะนะคะ โอเค ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะ ความรักของชาวพิจิก ชาวพิจิกคะ ความรักของคุณในช่วงเนี้ย เป็นยังไงบ้างคะ หนึ่งเหรียญ The Hermit High Priestess เก้าไม้ เก้าดาบ แล้วก็อัศวิน เอ่อ คิงไม้ค่ะ ขออภัย คิงไม้เนี่ย อืม แมนรู้สึกว่าคุณ คุณค่อนข้างสับสนแล้วก็คิดมากอะนะคะ อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนหน่อยในช่วงนี้ก็คือค่อนข้างที่จะวิตกกังวลแล้วก็คิดเยอะ เพราะคุณรู้สึกว่า เอ่อ คนที่คุณคุยอยู่หรือดีลอยู่เนี่ย เขากำลังทำอะไรบางอย่างที่เหมือนจะมีความลับกับเรา เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ให้ความกระจ่างกับเรา หรือว่าเหมือนกับว่าเขามีกำแพงหรือปิดบังบางอย่างกับเราไว้ แล้วเขาไม่ยอมอธิบายให้มันชัดเจน เขาจะเอายังไง เขาจะทำยังไง เขาไม่ยอม เขาไม่ยอมให้มัน ให้มันเคลียร์นะคะ แล้วก็ได้แต่ให้ความหวังเราไปวันๆ เหมือนบอกให้เรารอ ขอเวลา โน่นนี่นั่น จะไปทำโน่นนี่นั่น แต่ว่าถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับเราได้เลยสักอย่าง ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ขอดูคนคนนั้นที่ชาวพิจิกดีลอยู่ด้วยหรือคุยอยู่ด้วยหน่อยค่ะ คนคนนั้นที่ชาวพิจิกดีลอยู่ด้วยเนี่ย ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เขาเป็นยังไงบ้าง Wheel of Fortune หกดาบ สองถ้วย ห้าดาบ Strength โอเค เอ่อ ถ้าคุณกำลังสงสัยหรือว่าถ้าคุณอาจจะรู้แล้วก็ได้นะคะว่าเขาแอบทำอะไรบางอย่างลับหลังเราอยู่ หรือว่าณเวลานี้ใจเขาเปลี่ยนไปหรือเขามีใครที่เขา มุ่งหวัง นะคะ เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เราอะ หรือในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีคนสามคนอยู่แบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่พร้อมเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เป็นความสัมพันธ์ที่ อ่า จะอยู่หรือจะไปเขาก็โอเคหมด อะไรแบบนั้นนะคะ หรือมีใครคนหนึ่งทำอะไรลับหลังอีกคนหนึ่ง แล้วทีนี้เนี่ย ณ เวลาเนี้ยแอนมองว่าตัวเขาเองอ่ะ ก็ กำลังคิด กำลังไตร่ตรองนะคะ กำลังคิดว่าจะทำยังไงดี ที่จะ ควบคุมปัญหาหรือว่าควบคุม ความสัมพันธ์นี้เอาไว้ได้ในแบบที่เขาต้องการจะให้เป็น นะคะ เขาเขารู้สึกว่าคือโอเคเขามีคนที่เขารักอยู่อีกคนหนึ่งแหละ นอกจากเรา แต่ทีนี้เนี่ยการที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งในตอนนี้เขายังไม่เลือก เพราะว่าเขายังไม่แน่ใจ เขาต้องการจะแน่ใจก่อนว่าถ้าเขาเลือกอีกคนนึง เขาจะไม่เสียใจในภายหลังที่ไม่เลือกอีกคนนึง อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือช่วงเวลาที่เขา เอ่อ อาจจะมีช้อยอยู่ในมือ แล้วก็ รู้สึกว่ายังไม่แน่ใจในการที่จะตัดสินใจทางใดทางหนึ่ง รักนะรักทั้งคู่แหละ รู้สึกดีทั้งคู่ แต่ทีนี้จะให้เลือกใครสักคนหนึ่งขึ้นมาเป็นตัวจริง หรือว่า หรือว่าจะให้ปล่อยอีกคนหนึ่งไปและเหลือไว้แค่คนเดียวนะ เวลาเนี้ยเขายังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจตรงนั้น แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อเราคืออะไรคะ ณ เวลาเนี้ยความรู้สึกที่คนคนนี้มีต่อเราคืออะไร Chariot คือเป็นอะไรที่แบบเขาไม่มีความมั่นใจ ไม่มีความแน่นอนอะไรเลยนะ ครึ่งครึ่งกลางๆทุกอย่างเลยตอนเนี้ย คิงเหรียญ เด็กถือดาบ The Moon ไม่มีความชัดเจน ไม่มีความชัดเจน แล้วก็ใช้ความเงียบ ใช้ความนิ่ง เอาตัวรอดไปเรื่อยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ขอดูสถานการณ์ไปก่อน ยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจ แล้วก็ยังไม่แน่ใจด้วยนะคะ กับ เอ่อ กับการที่ เจ็ดเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่เหมือนกับว่า ถ้าตัดสินใจแล้วจะต้องคุ้มค่า เขาต้องการความสัมพันธ์ที่มันคุ้มค่ากับตัวเขานะคะ โดยที่เขาอาจจะลืมคิดไปว่าแล้ว แล้วคนที่เขา ดีลอยู่ในชีวิตจะเป็นยังไงนะ แต่เขารู้สึกว่า โอเค คนเราถ้าจะมีคนรักสักคนหนึ่ง หรือว่าถ้าจะตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่ง ก็ขอเลือกคนที่ใช่ที่สุดนะคะ ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอก ก็เป็นผู้เลือก ทุกคนมีสิทธิ์จะเลือก แต่ว่าการเลือกก็คืออย่าไปให้ความหวัง หรืออย่าไปดึงใครเอาไว้ในชีวิตให้เขาเสียเวลาอยู่กับเรานานเนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่แน่ใจ หรือว่าถ้าเรารู้สึกว่าเขายังไม่ใช่ ปล่อยเขาไปนะคะ อย่ามาดึงกันไว้ให้มันเสียเวลาแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าใหม่ก็จะเอาเก่าก็ไม่ทิ้ง หรือว่าแบบเสียดายทั้งสองคนอยากได้ไว้ทั้งคู่อย่างเงี้ย แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ เจ็ดไม้ เดท สามดาบ เด็กถือเหรียญ แล้วก็ The Sun ทั้งสองคนที่เขามีอยู่ในตอนนี้มันคือความสุขของเขาทั้งคู่อะ อยู่กับอีกคนนึงก็พยายามปิดอีกคนนึงไว้ อยู่กับอีกคนนึงก็ปิดคนนั้นไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าจะรักใครก็รักได้ไม่เต็มที่ทั้งทั้งคู่เลย ทีนี้มันกลายเป็นปัญหาว่าจะจบความสัมพันธ์เนี้ย จะจบปัญหารักสามเศร้าเนี้ยได้ยังไงนะคะ แล้วตัวเขานะเวลาเนี้ยยังหาทางออกไม่ได้นะ บอกเลยว่าปัญหาทุกอย่างที่ถาโถมเข้ามา เขาเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะรับมือยังไงนะคะ แต่ว่าจะให้ปล่อย จะให้ตัดสินใจปล่อยใครคนใดคนหนึ่งไป เขาก็ไม่ปล่อย เออ แปลกไหม คือเหมือนกับรู้ว่ามันเป็นปัญหารักสามเศร้าอะ แต่ก็ตัดใครสักคนหนึ่งออกไป ก็ไม่ตัด ก็ปล่อยให้มันเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่แบบนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเขารู้สึกว่าก็เขาอยู่กับทั้งสองคนนี้เขามีความสุขทั้งคู่อะ อยู่กับเราก็มีความสุข อยู่กับคนนั้นก็มีความสุข เพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเสียความสุขทางไหนของเขาไปเลย ทีนี้ถามว่าเขาจะทำยังไงต่อไป แอนมองว่าความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าคุณรอให้เขาตัดสินใจ หรือแก้ปัญหานะคะ ยังไม่จบ พูดเลยนะคะ ยังไม่จบหรอก ถ้าจะรอให้เขาแก้นะ ถ้าจะรอให้เขาเลือก ไม่จบค่ะ ยืดเยื้อนะ ทีนี้ขอคำแนะนำหน่อย อืม ไพ่ ความสัมพันธ์ที่ดีจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมนะคะ ก็ลองถามตัวเองดูว่าความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ตอนนี้มัน มัน มัน work จริงไหม เรากับเขาเป็นผู้ให้และผู้รับเท่าเทียมกันจริงหรือเปล่า เราให้เขาไปร้อย เขาให้เรามาร้อยไหม เราให้เขาร้อยยี่สิบ เขาให้เรามาสักเท่าไหร่ เราให้เขาสองร้อยแล้วตอนเนี้ยเขาให้เรามาถึงร้อยหรือยังแบบนี้นะคะ ความรักที่ดีเป็นความรักที่ต้องไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ให้อย่างเดียวหรือเป็นผู้รับอย่างเดียว ต่างฝ่ายต่างต้องเป็นทั้งผู้ให้และเป็นผู้รับ ทีนี้ อ่า อย่าให้ความมั่นใจ ยึดเราเอาไว้อย่างเช่น แน่ใจว่าวันหนึ่งเขาจะต้องเลือกเรา หรือเป็นความหวังเป็นความแอบหวังอยู่ลึกๆว่าวันหนึ่งเขาจะตัดสินใจเลือกเรา เราก็เลยรอแบบเนี้ยนะคะ ขอให้ balance ให้ดีระหว่างความเชื่อกับความจริง บางทีความเชื่อในใจเรา ความรู้สึกในใจเรารู้สึกว่าเราอยากจะรอ แต่ความจริงเรารู้อยู่แล้วล่ะ นะคะ ว่าสิ่งที่เรารอเราจะมีวันได้มันหรือเปล่า ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยเพราะรอเขานะเวลาเนี้ยเขาไม่ตัดสินใจแอนดูละนะคะ ก็คงต้องเป็นเราละนะคะ ถ้ายังอยากจะอยู่ตรงนี้ต่อไปก็ โอเคปัญหานี้ก็จะไม่เคลียร์นะ ก็จะเป็น เราสามคนอยู่แบบนี้ แต่ถ้าอยากจะเคลียร์อยากจะตัดปัญหา คุณต้องเป็นคนทำละ เพราะว่าเขาจะไม่ยอมเสียใครไปเลย ก็คือเหมือนกับว่ารอใครไม่ไหวก็ไปเองแบบนี้ แต่เขาจะไม่เลือก โอเคไหมคะ โอเคชาวพิจิกคะอย่าลืมว่านี่คือการดูดวงแบบ general reading เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ